กลิ่นอายป่าธรรมชาติจากอาฟาตาล่องลอยไปตามสายลม มันพัดผ่านท้องทุ่งและเนินสูงชัน หญิงสาวสองคนเดินออกมาจากป่า มุ่งหน้าไปยังที่รกร้าง sinestrea ยืนอยู่บนภูเขาและมองไปยังทุ่งดอกไม้ที่เบ่งบานไปไกลสุดลูกหูลูกตาเบื้องหน้า เธอยิ้มน้อยๆพร้อมสูดลมหายใจลึกด้วยความสดใส สายลมอันอบอุ่นที่พัดมาจากด้านหลังพร้อมกลิ่นหอมของดอกไม้ ลูบไล้ร่างกายของหญิงสาวอย่างอ่อนโยน เธอตกอยู่ในภวังค์ความคิดไปยังสถานที่ไกลแสนไกล จนเกือบลืมเพื่อนที่อยู่ข้างหลัง สาวน้อยจึงโบกมือเรียกเพื่อนทันที Dextra ยืนอยู่บนภูเขาและมอง sinestrea ที่กำลังมีความสุขในทุ่งดอกไม้ เมื่อได้ยินเสียงเรียกให้ไปหา แม้จะยังไม่อยากทำลายภาพสวยงามเบื้องหน้า แต่เธอก็เดินไปพร้อมกับยิ้มกว้าง หญิงสาวทั้งสองเพลิดเพลินไปกับทิวทัศน์ที่งดงาม ท่ามกลางทะเลดอกไม้อย่างมีความสุข สายลมอุ่นๆพัดพาให้กลีบดอกไม้ลอยไปรอบๆ เหมือนดั่งภาพในความฝัน ในสายตาของทั้งสอง เพื่อนที่อยู่ตรงหน้า เป็นสิ่งสำคัญสิ่งเดียวที่มีอยู่บนโลกใบนี้ เวลาผ่านไปสักพัก sinestrea ก็เริ่มรู้สึกง่วง เธอจึงขดตัวและนอนลงบนตักของ Dextra อย่างเคยชิน พลางจ้องมองด้วยตาปลือๆแล้วถามว่า
ที่นี่สวยมากเลย เธอรู้จักได้ยังไงหรอ
Dextra พบทุ่งดอกไม้นี้โดยบังเอิญตอนที่เธอยังเป็นเด็ก แต่ก่อนที่จะได้ตอบคำถาม sinestrea ก็ผล็อยหลับไปเสียแล้ว มนุษย์ครึ่งเอลฟ์สาวได้เอามือลูบไล้ไปยังใบหน้าอันอ่อนเยาว์ของ sinestrea พลางคิดถึงช่วงเวลาที่ได้อยู่ด้วยกัน จากนั้นก็ถอนหายใจพร้อมกับพูดว่า
อืม เวลาผ่านไปไวมาก ไม่กี่ปี เธอก็โตขึ้นขนาดนี้แล้ว
ความอบอุ่นซึมซับไปถึงหัวใจทำให้ Dextra หวนนึกถึงค่ำคืนแรกที่ได้พบกับ sinestrea เด็กผู้หญิงคนนี้วิ่งเข้ามาในป่าด้วยเท้าเปล่า เธอเหนื่อยล้าจากการหลบหลบซ่อนๆอยู่หลายวัน ชุดสีขาวเปรอะเปื้อนและขาดวิ่น ตอนที่ Dextra ไปพบเธอ sinestrea กำลังถูกล้อมไปด้วยมือสังหาร
เราต้องช่วยเด็กก่อน ที่เหลือค่อยว่ากัน
นั่นคือความคิดแรกที่ผุดขึ้นมาในหัวของ Dextra หลังจากขับไล่คนร้ายไปได้ เธอเก็บอาวุธและเดินเข้าไปหาเด็กหญิง sinestrea ในตอนนี้ ใบหน้าเต็มไปด้วยความหวาดกลัวและเหนื่อยล้าภายใต้ผมเผ้าอันยุ่งเหยิง ตอนแรกเด็กหญิงก็คิดว่าตัวเองคงไม่รอด และไม่คิดว่าจะมีเอลฟ์ใจดีมาช่วยชีวิตเอาไว้
หนูน้อย ไม่ต้องกลัวนะ ตอนนี้เธอปลอดภัยแล้ว เธอชื่ออะไรหรอ ชิน ซินซินเนสเทรีย
เด็กผู้หญิงเงยหน้าขึ้นมามอง Dextra ที่กำลังค่อยๆเดินเข้ามาหาและพูดด้วยน้ำเสียงอันสั่นเครือ
ดูสิ เธอเป็นคนพิเศษมากเลยนะ
Dextra พูดเมื่อเห็นดวงตาสีโลหิตที่เปล่งประกายด้วยความเอ็นดูจากนั้นก็ได้พาเด็กน้อยไปอยู่ด้วยกันกับเธอที่บ้านต้นไม้ sinestrea มักจะฝันร้ายบ่อยๆหลังจากตื่นขึ้นมาเธอมักจะมองไปนอกหน้าต่างอย่างเหม่อลอย เพื่อช่วยให้เด็กหญิงหลุดพ้นจากฝันร้าย Dextra จึงให้เธอนอนหนุนตักบ่อยๆจากวันแรกที่พบกันจนมาถึงในขณะนี้ที่ sinestrea ก็กำลังหลับอยู่บนตักของเธอ ทั้งสองได้ผ่านทั้งเรื่องราวความทุกข์ความสุขมากมาย ไม่นานภวังค์ความคิดของ Dextra ก็ถูกขัดจังหวะเมื่อ sinestrea ขยับตัวค่อยๆลืมตาตื่นขึ้นและดูท่าทางตระหนกเล็กน้อย
ว่าไง sinestrea ฝันร้ายอีกแล้วเหรอ อืม มันก็เหมือนทุกๆครั้งแหละ แต่พอลืมตาขึ้นมาเห็นเธอ ความกลัวพวกนั้นมันก็หายไปทั้งหมด ฉันอยากจะใช้ชีวิตอยู่ที่นี่กับเธอ แค่เราสองคนแบบนี้ตลอดไปจัง งั้นพวกเราย้ายบ้านกันไหม ย้ายบ้านงั้นเหรอ อืม
หลังจากตอบ Dextra ก็นอนลงข้างๆ sinestrea แล้วพูดต่อ
ตอนนี้ในป่ามีคนเข้าออกมากเกินไป ฉันกลัวว่าพวกมือสังหารจะกลับมา งั้นพอกลับถึงบ้าน เก็บของแล้วไปหาที่อยู่อื่นกันเถอะ
sinestrea ก็ฟังแต่ไม่ได้ตอบอะไร หญิงสาวทั้งสองเอนตัวนอนอยู่ท่ามกลางทุ่งดอกไม้สุดลูกหูลูกตาเบื้องหน้าเป็นผืนฟ้าสีครามตัดกับปุยเมฆสีขาวที่ลอยอย่างเชื่องช้าแต่หลังจากเมฆลอยผ่านไปก็ได้มีเรือเหาะลำหนึ่งปรากฏขึ้นพวกเธอก็รับรู้ได้ถึงความผิดปกติ เมื่อถูกเจอตัวสถานที่แห่งนี้ก็ไม่ปลอดภัยอีกต่อไป บานประตูลับขององค์กร Shadow Hand ในเมืองคาเซลเมืองหลวงของสหพันธรัฐอิสระเปิดขึ้นอย่างช้าๆเส้นแสงนั้นตามการเคลื่อนไหวของ quillen ไปยังห้องวิจัยลับใต้ดินที่แห่งนี้มีตู้กระจกที่ส่องประกายไอพลังงานสีแดงออกมาวางไว้อย่างเป็นระเบียบภายในห้องทดลอง ร่างทดลองในตู้กระจกด้านในคือความทะเยอทะยานและผลการวิจัยเพื่อพัฒนาเพิ่มขีดจำกัดเผ่าพันธุ์มนุษย์ของ quillen ชายหนุ่มสีหน้าเรียบเฉยเดินไปดูหน้าจอมอนิเตอร์ที่มีรูปของ sinestrea และ Dextra Shadow Hand ในตอนนี้พบแหล่งซ่อนตัวของทั้งสองแล้วก็แค่หนีไปได้อยากจะรู้ว่าพวกมันจะรอดไปได้อีกสักกี่ครั้ง หลังจากดูข้อมูลสักครู่เขาก็หันไปถาม lorion ที่นั่งอยู่ก่อนแล้วว่า ท่าทางแบบนี้หรือว่าคุณจะมีวิธีกำจัดพวกมันอย่างนั้นเหรอ
แผนในตอนแรกก็กะว่าจะไปค้นหาเลือดปีศาจที่รอยแยกแห่งอบิสที่ใกล้กับอาฟาตาแต่พอข้อมูลใหม่อัปเดตมาแบบนี้คงต้องเปลี่ยนแผนแก้กันอีกสักหน่อย
เลือดปีศาจของยายเด็กนั่นมันเจือจางเกินไปเอาไปทำอะไรไม่ได้หรอก quillen พูดอย่างไม่ใยดีเขาไม่ต้องการเสียเวลากับสิ่งไร้ค่าแบบนี้ lorion ยื่นมือสีฟ้าของเขาออกไปสัมผัสกับหน้าจอมอนิเตอร์และพูดขึ้นอย่างช้าๆว่า
ไม่ต้องรีบหรอกตราบใดที่กระตุ้นพลังพิเศษของเด็กนั่นได้เลือดของมันก็จะเป็นตัวเร่งปฏิกิริยาชั้นยอดที่เจ้ากำลังตามหาอยู่ ลองฟังแผนของข้าก่อนสิความคิดของเจ้าอาจจะเปลี่ยนก็ได้นะ
lorion เล่าแผนการของตัวเองให้ quillen ฟังอย่างมั่นใจแผนของเขาก็คือการใช้เลือดของ sinestrea หลังจากการกระตุ้นพลังพิเศษเป็นตัวเร่งปฏิกิริยาสำหรับการทดลองพัฒนาพลังของมนุษย์น่าสนใจดีฉันหวังว่าคราวนี้มันจะได้ผล quillen ที่วางแผนการพัฒนาเพิ่มขีดจำกัดของมนุษย์มาอย่างยาวนานเมื่อได้ยิน lorion พูดอย่างมั่นใจว่าทุกอย่างจะสำเร็จเขาเองก็อดที่จะตื่นเต้นไม่ได้ถ้างั้นฉันจะส่งคนไปจับพวกมันมาแล้วค่อยคิดต่อว่าจะกระตุ้นพลังสายเลือดของเด็กนั่นยังไง
เจ้าแค่จับเป็นมาให้ได้ก็พอที่เหลือเดี๋ยวข้าจัดการเองจากนั้นเจ้าก็เตรียมรับชมความรุ่งโรจน์แห่งวิทยาการของมนุษยชาติได้เลย <laughs>
lorion หัวเราะอย่างชั่วร้ายราวกับว่าเขาเห็นแผนการของเขาสำเร็จลุล่วงไปตามที่คิดแล้ว หลังจากหารือเสร็จ quillen จึงเริ่มเตรียมแผนขั้นต่อไปของเขาอย่างลับๆหากสิ่งที่ lorion กล่าวเป็นความจริงในอนาคตเขาจะได้เป็นผู้ควบคุมและใช้ประโยชน์จากเลือดของ sinestrea เพียงผู้เดียว พลังอำนาจที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้ถ้าจะแบ่งให้คนอื่นใช้ก็เสียของแย่สิ คำสั่งของ quillen ได้ถูกถ่ายทอดไปยังเรือเหาะที่ลอยอยู่เหนือเขตแดนของอาฟาต้าอย่างรวดเร็วเขาสั่งให้กลุ่มมือสังหารของชาโดว์แฮนด์ค่อยๆล้อมทุ่งดอกไม้เอาไว้ทั้ง sinestrea และ dextra ที่นอนอยู่ท่ามกลางสายลมอบอุ่นณสถานที่แห่งนี้ยังไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าพวกเขาตกอยู่ในอันตรายแต่เมื่อเรือเหาะปรากฏบนท้องฟ้าพร้อมกับมือสังหารในชุดลึกลับหลายคนพุ่งเข้ามาทั้งสองก็ตั้งสติและหาหนทางเตรียมหนี
พวกมันมาไม่ดีแน่ๆ
พวกแกต้องการอะไร
นี่ฉันประมาทไปสินะ
Dextra พูดอย่างเจ็บใจเมื่อสัมผัสได้ถึงภัยอันตรายจากแขกที่ไม่ได้รับเชิญเธอก็หันไปหา sinestrea และพูดอีกครั้ง
sinestrea หลบข้างหลังนะ
ยืนยันเป้าหมาย ลงมือได้
หลังจากสิ้นเสียงหัวหน้ากลุ่มมือสังหาร ก็ได้มีคนหนึ่งปาขวดประหลาดไปด้านหลังของซินเนสเทรีย เปลวเพลิงระเบิดออกมาจากขวด และเริ่มลุกลามอย่างรวดเร็วราวกับอสรพิษเพลิง เมื่อเห็นว่าเส้นทางหลบหนีถูกเปลวเพลิงสกัดกั้นเอาไว้ Dextra จึงพาซินเนสเทรียวิ่งตรงเข้าไปที่ป่า ฝั่งพวกมือสังหารเมื่อเห็นว่าเป้าหมายคิดจะหนี จึงได้หยิบอาวุธออกมาและพุ่งตัวใส่ Dextra เพื่อกำจัดตัวปัญหาของแผนการให้สิ้นซาก
ซิน หนีไปก่อน วิ่งตรงไปที่ชายป่าทางโน้น
ตอนนี้ทุ่งดอกไม้ที่สวยงาม ค่อยๆ ถูกเปลวเพลิงกลืนกินซินเนสเทรียที่สมองตันไปหมด เธอสับสนทำอะไรไม่ถูก ทำได้แค่รีบหนีไปตามที่ Dextra บอก
เป้าหมายกำลังหนีไปทางนู้น ตามไปเร็ว
พวกแกฝันไปเถอะ
Dextra ใช้อาวุธของเธอสกัดมือสังหารบางส่วนเอาไว้ แม้ว่าเธออยากจะต่อสู้ และรั้งมือสังหารไว้ที่นี่ แต่ก็กังวลว่าอาจจะมีพวกมันคอยดักรออยู่ตามเส้นทางหลบหนี Dextra จึงตัดสินใจรีบวิ่งตามซินเนสเทรียไปทันที